วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ ห้าสิบสอง โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การขออนุมัติกรอบทุนการลาศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ด้านการพยาบาล สาธารณภัย ของบุคลากรสถาบันสายวิชาการเพิ่มเติม การอนุมัติผลการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการ ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาพยาบาลศาสตร์ การขออนุมัติการสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ ที่มีกรรมการสภาสถาบันเป็นองค์ประกอบ ประกอบด้วย คณะกรรมการบริหารงานบุคคล คณะกรรมการการเงิน คณะกรรมการจัดการทรัพย์สิน คณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานสถาบัน คณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการ คณะกรรมการธรรมาภิบาลและจริยธรรม และคณะกรรมการ คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงเปิดงาน ตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเจ็ด ประเภท รวม สามสิบสาม คน จากนั้นทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งกรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด มหัศจรรย์หม่อนไหม ภูมิปัญญาผ้าไทย เทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงให้ความสำคัญของผ้าไหมไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทย ให้เป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยในประเทศ ที่เน้นแหล่งที่มาของวัตถุดิบ กระบวนการผลิตที่ต้องผลิตในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น โดยพระราชทานเครื่องหมายรับรองตรานกยูงพระราชทานสี่ชนิด ประกอบด้วย นกยูงสีทอง นกยูงสีเงิน นกยูงสีน้ำเงิน และนกยูงสีเขียว และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการตรานกยูงพระราชทาน จะแสดงผลงานการประกวดเส้นไหม ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิทรรศการ เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน รวมใจปลูกหม่อน น้อมถวาย เจ็ดสิบสอง พรรษา ทศมินทรราชา สืบสานรักษาต่อยอด สู่ สิบสอง พันพฤกษาพันพฤกษาไทย สร้างสีสันบนผ้าไหม ยี่สิบเอ็ด ลายทรงเลือก และนิทรรศการเส้นทางอาชีพหม่อนไหม เช่นอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ธุรกิจจำหน่ายชาใบหม่อน ผลิตภัณฑ์ความงามและเฟอร์นิเจอร์จากไหม นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการผลงานการบูรณาการที่กรมหม่อนไหม ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ นวัตกรรมการผลิตผ้าไหม เส้นไหมด้วยกราฟีน เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มคุณสมบัติพิเศษให้แก่เส้นไหมและผ้าไหม นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ เช่นเครื่องนุ่งห่ม มีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยให้เย็นสบายเมื่ออากาศร้อน และช่วยให้อบอุ่นเมื่ออากาศเย็น การนำผ้าไหมมาพัฒนาเป็นวัสดุทางการแพทย์ ช่วยผู้ป่วยที่ผ่านการผ่าตัดมะเร็งเต้านม เพื่อใช้ฟื้นฟูเนื้อเยื่อเต้านมที่เกิดจากการผ่าตัดมะเร็ง และผลงานจากนักโทษสู่นักทอ การขยายผลต่อยอด โครงการพัฒนาผู้ต้องขัง ด้านการทอผ้าไหม สู่การประกอบอาชีพช่างทอผ้าไหมเมื่อพ้นโทษ สำหรับผ้าไหมที่จำหน่ายในงานมีหลากหลายประเภท เช่นผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน ผ้าไหมอัตลักษณ์จากทั่วทุกภาคของประเทศ และสินค้าแปรรูปต่างๆ จากหม่อนและไหม เช่นอาหาร ขนม เครื่องดื่ม เครื่องสำอาง เครื่องประดับ และของแต่งบ้าน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ ณ วังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล พร้อมด้วยกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ นายชยานนท์งามเบญจวงศ์ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมชีวเวชจากมหาวิทยาลัยวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายตรันอนุสรณ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ ณ มหาวิทยาลัยเท็กซัส ออสติน สหรัฐอเมริกา